โอ้โห ยีน Levi's อายุ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีถูกขายในราคา ยี่สิบเก้า ล้านบาท กางเกงยีน Levi's หนึ่งคู่ที่มีสโลแกนเหยียดผิวตามต้นฉบับของแบรนด์ถูกซื้อไปแล้วมากกว่า หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์ และคิดว่าเป็นหนึ่งในคู่ที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จัก กางเกงขายาวจากช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แม้จะสวมใส่ได้ดี แต่ได้รับการระบุว่าอยู่ในสภาพดี สวมใส่ได้ในรายการ และยังคง ดีพอที่จะสวมใส่ในสตาร์บัค Kyle Haupert วัย ยี่สิบสาม ปีที่ชนะการประมูลระหว่างการประมูล Durango Vintage Festivus ในรัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไอเทมนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็น “จอกศักดิ์สิทธิ์แห่งการสะสมผ้ายีนวินเทจ” และไคล์ผู้รวบรวมเสื้อผ้าวินเทจได้ซื้อเสื้อผ้าเหล่านั้นเป็นชิ้นส่วนลงทุน รายการกางเกงยีนโบราณระบุว่าเป็น “หนึ่งในกางเกงยีน Levi's ที่เก่าแก่ที่สุดที่รู้จักกันในยุคเหมืองแร่ ยุคตื่นทอง” มันบอกว่าพวกเขาเป็น “จอกศักดิ์สิทธิ์ของการสะสมผ้ายีนวินเทจ” และเคยอยู่ในคอลเลกชันส่วนตัวตั้งแต่คอค้นพบในเหมืองที่ถูกทิ้งร้าง นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเปิดขายต่อสาธารณะและน่าจะเป็น Levi's ที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยขายในการประมูลสด ในขณะที่เอว สามสิบแปด นิ้วและกางเกงยีนยาว สามสิบสอง นิ้วถูกทำเครื่องหมายด้วยขี้ผึ้งเทียน คิดว่ามาจากนักสำรวจแร่ทองคำที่ออกล่าในอุโมงค์แคบๆ พวกเขายังคงมีปุ่มแขวนและป้ายชื่อเหยียดผิวดั้งเดิมที่ด้านหลัง ป้ายซึ่งมีรายละเอียดปีที่ผลิตบอกที่มาของกางเกงยีนขนาดและสถานที่ผลิตอย่างไรก็ตาม ภายในยังมีสโลแกนว่า สิ่งเดียวที่สร้างโดยแรงงานขาว มีการใช้ถ้อยคำโดยแบรนด์ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างผู้อพยพชาวจีนที่เป็นพลเมืองสหรัฐโดยเน้นถึงการเลือกปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติ ตาม ดับเบิลยู เอส เจ โลโก้ถูกใช้หลังจากพระราชบัญญัติการกีดกันของจีนปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ซึ่งห้ามไม่ให้คนจีนทำงานในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา สิบ ปี โฆษกของ Levi's บอกกับ ดับเบิลยู เอส เจ ว่ามีการใช้สโลแกนดังกล่าวเพื่อปรับปรุงยอดขายและสอดคล้องกับมุมมองของผู้บริโภคในขณะนั้น แต่หลังจากทศวรรษที่มันถูกทิ้ง ไคร่วมมือกับซิปสตีเวนสันเจ้าของร้านวินเทจใน แอล เอ เพื่อซื้อกางเกงยีน ซิปช่วยเขาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของการเสนอราคา เจ็ดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ไคบอกกับเจอน้องว่า ฉันยังสับสนอยู่บ้างแค่แปลกใจในตัวเองที่ซื้อมันมา ขณะที่สตีเวนสันสังเกตเห็นสภาพที่ดีของพวกเขาว่า คุณสามารถใส่มันไปที่สตาร์บัคได้ ไคแชร์รูปภาพของโพสต์บนหน้าอินสตาแกรมของเขาและหลายคนแทบไม่เชื่อราคาที่เขาจ่ายไป โดยเฉพาะกับเครื่องหมาย ราคาไอดกแมนดูจะสูงไปนิดด้วยคราบและสิ่งของต่างๆ คนหนึ่งแสดงความคิดเห็น และอีกคนหนึ่งถามคำถามที่ดีมาก ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงถอดกางเกงในเหมือง